สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มื้อนี้เอาบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้าๆนะครับ น้ำหมอกหยดใส่ใบเขาเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีเด้อพี่น้องตื่นมายามเช้านี่ มี หมอกมีหยังก็ไอแบบ สวยงามครับบรรยากาศดี ผมก็เลยเมื่อวานนี่ผมมาใส่ไส้ไว้ครับ เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ว่าผมเปล่งน้ำออกจากหน้า เพื่อที่สิให้เขามันมั่นเนาะครับ เดี๋ยว ใส่ไส้ไว้นี่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เอาบรรยากาศเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเก่าๆมันสิติดหยังมื้อนี่สิติดงูหรือสิ จังไดอีก น้ำก็ไหลดีเด้ครับเมื่อวานเป่ง มันก็ใส่ไส้บ่หมานเนาะพี่น้องนี่ นี่ก็ มีบักหอย บักหอยเชอรี่นะครับปล่อยไปตามธรรมชาติ มาลุ้นกันพี่น้อง ว่า สิเป็นจังไดผมว่า ปลาก็สิลงเบิดแล้วล่ะครับ นี่ครับ โอ้ยเป่งน้ำลงเนาะครับเนาะ เป่งน้ำลงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่า สิมีหยังลงเขาใส่บ่ครับ นะพี่น้อง เดี๋ยวเปิดตรงนี้ออกก่อนครับ มาลุ้นมาเบิ่งน้ำกัน โอ้ยมีอยู่เลยพี่น้อง มีอยู่มีอยู่มีอยู่ ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกหน่อยตัวหนึงอยู่พี่น้อง ปลาคอแต่ว่าปลาคอบ่เข้าเลย ปลาคอคือบ่เข้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมเทก่อนนะครับ ภาพอาจสิบ่ชัดเจน ได้หยังแน่ นี่พี่น้อง ได้บ่หลาย ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกนาตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาสลิด ปลาขี้เดือดครับผม ปลาบ่ค่อยหมานปานใดเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ป่นอยู่ดอก แต่ว่าก็พอได้ป่นอยู่ครับ ใส่อีกอยู่บ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ไหลอยู่เด้ ใส่ไปอีกจักหน่อยเนาะ ปลาสวบต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บอยู่ครับ ผมว่าใส่ไปอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ย่างลงมายามยามมื้อเช้า ถ้าน้ำแห้งแล้วในไฮ่นานะครับ ผมก็สิใส่เบ็ดกบ รัดเป็นอยู่ครับ แต่ว่าปลาคือบ่เข้าไซพี่น้อง มันลงไปทางใหม่บ่ มันจั่งใด กี่ไรก็ใส่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ น้ำไหลลงมานะพี่น้อง นี่ครับ จักหน่อยเดี๋ยวสิไปเฮ็ดหลุมปลา เรียบร้อยครับ นี่เป็นการใส่ไซ โอ้ ลืมปิดปากไซพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าน้ำก็แห้งแน่แล้วล่ะครับ น้ำแห้งก็จะเจียนี่ละ ท่วมหลังตีน เดี๋ยวบัดนี้สิใส่เบ็ดกบด้วยบัดพี่น้อง ได้ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง นี่ครับ จังไปเบิ่งกัน นี่ครับ ปลาก็สิลงมานี่เด้อพี่น้อง นี่ปลาก็สิลงมาคลอง ลงมาคลองแล้วก็สิลงมาสานี่แหละครับ สานี่ปลาหลายหลายเลยพี่น้องนี่ กบกระโตนลง นี่ครับ ยามแล้งปลาสิลงนี่เบิดนี่ ควนกันอยู่นี่นะครับนี่ปลานี่ น้ำออกดีเลยครับสาหน่อยนี่ ย่างมานี่ก็สิเป็น อันทั้งนี้เป็นนาเป็นข้าวเจ้า เป็นนาหว่านครับพี่น้อง นาหว่านขาดทุนแล้วปีนี้ ลุบหรอกแล้วครับ เนี่ย เบิ่งได้พี่น้องเด้อ แต่นาหว่านหญ้ามันสิขึ้นครับหญ้าเขานก สิเป็นแดงๆจังซี่แหละครับ แต่ว่า ฝั่งทางพี่นี่ ฝั่งทางพี่เป็นนาดำครับนี่บ่มีหญ้า มีก็มีบ่หลายครับเพราะว่าผมได้ลงมาหลก ที่ผมเคยบอกไปเว้าสู่ฟังไปก่อนหน้านั้นแหละครับ เบิ่งพี่น้อง ว่ามันทุ่งหญ้าสะวันนานะครับนี่ ก็ยังเข้าบาเล่ได้พี่น้องเลยนี่ ลักษณะมันเป็นจังซี่ แต่ว่า มองอีกอย่างหนึ่งก็ งามดีครับนี่ ก็งามงามอีกอย่างหนึ่ง แต่ไปคิดแต่ว่าโอ้ยบ่ได้เขาแล้วปีนี้เครียดเครียดตายพี่น้องเอ้ย กะยามัน เดี๋ยวปีหน้า ปรับแผนไหมครับ ปรับแผนไหม มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็กอไผ่ หน่อไม้ก็ลำแก่แล้วครับนี่ เดี๋ยว แลงนี่สิมาตัดสางออกอยู่ครับ พอได้กินอยู่ได้พี่น้องหน่อไม้หน่อไหล ปกติ น้ำก็แห้งแล้วครับ นี่ให้หน้านี่ ผมก็เป่งน้ำออกเนาะครับ เดี๋ยวก็สิลองมาใส่เบ็ดกบเบิ่งอยู่ครับ ลองมาใส่เบ็ดกบเบิ่งว่าทางนี้เป็นจั่งใด สิมีกบบ่นะครับ เพราะว่าน้ำแห้งแล้ว ถ้าไฮ่นาน้ำแห้งแล้วกบอาจสิลงมาแล้วก็ได้ครับ โอ้ แห้งหลายแล้วเด้นี่ พอดี พอดี พอดีใส่เบ็ดกบเลยบัดนี้ นี่ก็สิได้ลงมาตัดหญ้าครับ ต้นยางนาจักอยู่ไสบ่พี่น้องเอ้ย บ่เห็น นี่ครับ จ่งก็จ่งไว้บ่หลายนะครับ น้ำ คาดว่าก็อีกประมาณเดือนกว่าๆ นี่ครับ ให้เหลือส่ำนี้ครับ เป่งน้ำออก นี่แหละ ผมก็สิมาใส่เบ็ดกบอยู่แถวๆ นี้แหละครับ ลองเบิ่งว่าติดบ่ คันนานี่ก็หญ้าคาก็เริ่มเกิดแล้วครับ ต้นยางนา ต้นยางนาก็เริ่มแทงยอดครับ เป็นที่น่าพอใจอยู่ ปลูกไว้ นี่ช่วงแรกก็สิได้มาตัดหญ้าตัดหยังให้เพิ่นซะก่อนครับนี่ หญ้าคาขึ้นหลาย มันมักนะพี่น้อง มักปลูก แต่เก่าคันแท้นี่ สิบ่มีหยังนะครับ มีแต่ยาง เอ้ย มีแต่หญ้าคาหยังนี่ ผมก็เลยเอาต้นยางนาน้อยๆ มาเสริมนี่ นี่ครับ หาได้กินเห็ด หาได้กินเห็ดกินหยัง ในอนาคตครับ โอ้ เหมาะสำหรับใส่เบ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย คักคักคัก เข้าท่าอยู่พี่น้อง โอ้ย ทางนี้คือแห้งแฮงเด้อ คือว่าปล่อยออกหน่อยๆ หนึ่งคือจั่งแห้งคักแห้งแน่ ครับ แถวยาวไปพู้น ผมสิปลูกยางนาเบิดเลยเด้อพี่น้อง ก็รอดทุกต้นอยู่ครับ ปลูกยางนาเบิด เดี๋ยวสิลองมาใส่มื้อแลงนี่บ่พี่น้อง เบ็ดกบเนี่ย นี่ครับ ตอนน้ำหลายๆ นี่พี่น้อง ตอนน้ำหลายๆ ผมก็มาใส่เบ็ดอยู่คันแท้คันนี่แหละครับ เนี่ย ที่ว่าได้ปลาค่อตัวใหญ่ๆ นี่ครับ สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ปลาค่อนี่ โอ้ย บ่ผิดหวังเลย มีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย มันแห้งเบิดแล้วตัวนี่แหม นะครับ บรรยากาศเนี่ยครับ เหลือน้ำพอเอาเจาะนี่ครับ พอดีอยู่ครับ ใส่เบ็ดกบนะพี่น้อง เป็นเขาพันธุ์เตี้ยครับ เขากับกันแท่นาสูงส่ำกันเลยนี่ บ่สูง หญ้าก็งามเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันมีงัวมีควาย แต่ว่าผมก็ให้คนที่เขาเจ้าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับ มานั่นอยู่ มาตัดเอาอยู่ครับ ผมคือได้ยินข่าวว่าผู้ใดเฮ็ดยูทูบนี่ครับ เขาว่าเขาสิบ่ให้เงินหรอบ่ คือจั่งใด โอ้ย ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมก็บ่ได้คาดหวังว่าผมสิเฮ็ดยูทูบนี่ ผมสิมีรายได้จากยูทูบดอก แต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายอยู่ครับ เพราะว่าหาผู้ใดเฮ็ดมาแล้ว ผมก็บ่ทันฮู้ข่าวชัดเจนแน่นอนเนาะครับเนาะ ว่าเรื่องราวเป็นจั่งใด จักแม่นบ่แม่น ว่าเขาสิยกเลิกการให้รายได้ของยูทูบเบอร์หรืออิหยังสักอย่างนี่แหละครับ ผมบ่ทันมีเวลาเข้าไปเบิ่งข่าวอยู่ แต่ว่าผมก็บ่ได้คิดหยังหลายเลยครับ เพราะว่าผมเฮ็ดยูทูบนี่ผมก็เน้นไปเบิ่งเจ้าของครับ เน้นแบบเผยแพร่ตีแผ่ให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆแหละครับ วิถีชีวิตทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เพราะฉะนั้นผมก็ม่วนนะครับ เวลาผมเฮ็ดน่ะ ผมม่วนซื่อๆ ผมเฮ็ดม่วน แต่มีพี่น้องเขาเบิ่งจั่งซี้ โอ้ย ผมก็ม่วนนำพี่น้องคอมเมนต์เข้ามา มันก็เฮ็ดให้ม่วน รู้สึกดีนะพี่น้อง เพราะว่าเห็นว่าเขาเจ้าได้มักทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาแบบนี้นะครับ จักหน่อยก็ แถวนี้ก็สิเป็นทุ่งรวงทอง ข้าวสีเหลืองๆนะครับติ เดี๋ยวสิจั่งใดก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้ามักคลิปนี้แบบบ้านๆ แบบทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ตีแผ่ออกไปให้คนฮู้ซื่อๆนี่ดอก ให้คนฮู้อยู่ต่างแดนให้เบิ่งคลายเครียด จั่งบ่คิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ